ติดต่อมาก็ ตื่นตกใจมากว่าแบบเฮ้ยเราจะได้หรือเปล่าเพราะจริงๆบอกเลยว่าเป็นคนที่แบบใช้อะไรก็แพ้ไปหมดทุกอย่างก็เลยรู้สึกว่าแบบเซวาจะได้ไหมอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าขอลองใช้ก่อนได้ไหมเพราะไม่ไม่ ไม่อยากใช้อะไรที่ตัวเองแพ้อะไรเงี้ยค่ะแล้วพอใช้แล้วแบบเฮ้ย มันได้แล้วผิวเราก็ดีขึ้นจริงๆอะไรก็เลยตอบรับเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
เรียกว่าเรียกว่าตอบโจทย์คนที่แบบผิวแพ้ง่ายอย่างคุณตู่
จริงๆตู่พูดเลยว่าตู่ถอดใจไปแล้วจริงๆแล้วอะว่าแบบคงไม่มีอะไรที่จะช่วยได้แล้ว แล้วพอมาใช้ตัวเนี้ยแล้วมันช่วยได้ก็จริงๆบอกเพื่อนต่อเยอะมากว่าแบบลองใช้สิมันมัน work นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วตู่เป็นคนเชื่อเรื่องของโสมอยู่แล้วด้วย
ตอนนี้เป็นกี่ปีแล้วคะต่อเนื่องกันมา
เป็นมาสองปีแล้วค่ะแล้วหวังว่าจะได้เป็นไปเรื่อยๆนะคะ
<laughs> อ่าปีนี้ห้าปีแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างอวยพรกับเด็ก
ก็สำหรับเซวานะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมากๆนะคะแล้วก็เจ้าของแบรนด์เองนะคะวุ้นเส้นก็เป็นคนที่แบบใส่ใจในสินค้าของตัวเองมากๆเลยนะคะก็ขอให้เซวาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่อยู่ในใจเป็นที่หนึ่งของประชาชนชาวไทยค่ะ
อ่า
คุณตู่ครับขออนุญาตถามเรื่องอาการป่วยที่ผ่านมาล่าสุดตอนนี้ follow up อาการเป็นยังไงบ้าง
อ่ะเรื่องขาก่อนเรื่องขาก่อน
เรื่องขาก่อน
เรื่องขาตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะแต่ว่าต้องทำกายภาพเพราะว่าพอผ่าตัดปุ๊บเนี่ยก็ ขากล้ามเนื้อก็จะลีบลงเหมือนมันเรียนรู้เองโดยธรรมชาติก็รีบรีบลงไปแบบ ต่างกันครึ่งครึ่งเลยอะค่ะตอนนี้ก็ต้องพยายามกายภาพแบบกระตุ้นไฟฟ้าเหมือนเครื่องที่เขาใช้ทำซิกแพค แต่มาทำที่ขาเราแทนเพื่อให้กล้ามเนื้อมันกลับมาได้อย่างรวดเร็วอะไรเงี้ย
ตอนนี้มันมันกลับมาเริ่มเข้ากันหรือยังคะหรือว่ายัง
ยังเลย
เอ่อต้องใช้เวลานานไหม
คุณหมอบอกต้องทำคุณหมอบอกว่าถามคุณหมอเหมือนกันว่านานไหมคุณหมอว่ามันบอกไม่ได้แล้วแต่ความขยันของเราด้วยว่าเราจะแบบขยันไปกายภาพได้บ่อยแค่ไหนอะค่ะอย่างน้อยมันต้องอาทิตย์ละสองสามครั้งแต่ตอนนี้ไปได้แค่อาทิตย์ละครั้งเอง
แสดงว่าใช้ชีวิตได้ไม่เต็มร้อยไหมคะในการเดิน
มีปัญหากับการใช้ชีวิต
ก็เดินแล้วเราก็จะ ถ้าเดินเยอะๆเราจะเมื่อยขาข้างที่มีปัญหาเนี่ยจะเมื่อยกว่าอีกข้างหนึ่งเพราะว่าเพราะว่าเหมือนกล้ามเนื้อมันเล็กกว่าแล้วพอไปใช้งานมันเท่ากันมันก็จะเมื่อยกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างส้นสูงอะไรเวลาใส่มันมีปัญหาไหม
ก็มีปัญหาเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวนี้ก็คืออย่างเมื่อก่อนใส่ได้ถึงหกนิ้วแต่ตอนนี้ก็ลดลงมาค่ะ
พี่ตู่ทำกายภาพมากี่เดือนแล้ว
โอ้ ก็ผ่าไปเสร็จปุ๊บสามเดือนแรกยังทำอะไรไม่ได้เลยหลังจากนั้นผ่าตั้งแต่มกราเนาะพอผ่านมาสามเดือนก็เริ่มออกเริ่มมาทำกายภาพตั้งแต่เมษา สามพฤษภามิถุนากรกฎาคมก็มาสี่เดือน
จริงๆจุดเริ่มต้นมันมาจากอะไรคะตอนนั้นที่เป็น
คุณหมอบอกว่าเป็นมาตั้งแต่เกิดแต่ว่าเราเพิ่งมาเจอว่ามันเป็นปัญหาในตอนนี้ค่ะก็คือกระดูกเรามันใหญ่กว่าอีกชิ้นหนึ่งจริงๆมันควรต้องเท่ากันพอมันใหญ่กว่ามันก็เลยกระแทกจนกระดูกอีกชิ้นหนึ่งมันแตก คุณหมอก็เลยแนะนำให้ไปทริมกระดูกเนี่ยให้มันเล็กเท่ากัน
คือตอนตอนที่ไปหาคือมันมีอาการเจ็บหรือว่ามันเห็นชัดว่าว่ามันไม่เท่ากันหรือก็เลยไปหา
คือมันเดินไม่ได้เลยตอนนั้นเพราะว่าเข่ามันบวมมากแล้วตอนแรกตอนแรกคุณหมอก็นึกว่ามันมีน้ำในเข่าหรือเปล่าพยายามที่จะเจาะออกใช้เข็มดูดออกจนแบบแป๊บนึงก็กลับมาบวมใหม่อะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็รู้สึกว่าข้างในมันต้องมีอะไรแล้วค่ะก็เลยทำ เอ็ม อาร์ ไอ เรียบร้อยก็หมอบอกว่าผ่าเลยดีกว่า
ต้องผ่า
จริงๆพอ
กลัวกลัวกลัวไหมคะตอนที่แบบผ่าว่าเอ้ยมัน ดูเหมือนเป็นเคสใหญ่อยู่
ตอนตอนผ่าก็กลัวเหมือนกันค่ะแต่ว่าคุณหมอก็บอกว่าคือพอคุณหมอบอกว่าต้องผ่าตัดปุ๊บอะหน้าเราออกเลยแล้วคุณหมอก็เหมือนแบบรู้แล้วเราตกใจแต่คุณหมอบอกไม่ต้องห่วงนะหมอเป็นหมอที่ดูแลนักกีฬาทีมชาติ แล้วก็นักกีฬาทีมชาติอะหมอก็แบบผ่าให้หลายคนแล้วอะไรเงี้ยเขาก็กลับมาเล่นกีฬาได้นี่นู่นอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออน่าจะโอเคค่ะแล้วก็พอผ่าออกมาก็คือแผลเล็กแบบ เล็กมากเท่านี้เองเล็กอืม
จริงๆคุณตู่กังวลไหมครับเวลาตอนที่ผ่าเสร็จแล้วต้องพักฟื้นแล้วเราเป็นคนที่เดินมาโดยปกติแต่ณวันหนึ่งเราต้องนอนอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย
แสดง คน active
ตอนที่คุณหมอบอกว่าจะวิ่งไม่ได้อีกแล้วในชีวิตนี้คือคุณหมอไม่แนะนำเลยไม่แนะนำให้วิ่งอีกแล้วเลยอะไรเงี้ยตอนนั้นน่ะกำลังฝึกที่จะวิ่ง แบบเริ่มฝึกห้ากิโลเริ่มวิ่งห้ากิโลสิบกิโลมีความฝันว่าอยากจะวิ่งสักแบบ วิ่งมาราธอนกึ่ง แล้วเขาเรียกว่านะมินิมาราธอนอะไรอย่างเงี้ย
ยี่สิบเอ็ดกิโลอย่างนี้
ก็ดับฝันไปก็ไม่ได้ค่ะแต่ว่าก็โอเคแหละแบบวิ่งไม่ได้เดินได้ก็ก็โอเคค่ะ
แล้วหลังจากผ่ามันยังสามารถกลับไปใช้ชีวิตหรือวิ่งได้ไหมคะหรือไม่ได้แล้วเลย
คุณหมอเคยถามคุณหมอเหมือนกันว่าถ้าเราฝึกกล้ามเนื้อไปเรื่อยๆเนี่ยจะสามารถทำให้กลับมาวิ่งได้ไหมคุณหมอก็พูดแค่ว่าไม่แนะนำ ไม่แนะนำแล้ว
และณวันนี้มันใช้ชีวิตยังไงครับอาการมันดีขึ้นแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ตอนนี้ถือว่าอาการก็ดีขึ้นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะก็คือ recover หมดแล้วเพียงแต่ว่าถ้าเราใส่ส้นสูงเดินเยอะๆหรือกระแทกมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอาการบวมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมียาที่เราจะต้องกินประจำทุกวัน
และกระดูกที่มันเคยบวมไปนะตอนนี้มันคือไม่มีผลกระทบแล้วหรือว่า
คือมันมีกระดูกตอนที่กระทบกันจนมันแตกแล้วก็เป็นชิ้นเล็กๆที่หลุดออกมาคุณหมอก็เอาออกทั้งหมดส่วนกระดูกที่มันร้าวไปแล้วอะค่ะคุณหมอก็บอกว่าต้องรอให้มันประสานเอง
อันนี้คือมันหายปกติเลยไหมครับผมหรือว่าจะต้องไป follow up ตลอดเวลา
ต้อง follow up กับคุณหมอทุกๆหกเดือน
แล้วเรื่องอ่ะเรื่องตาบ้างที่บอกว่าเป็นเกิดจากอะไรคะ
คือจริงๆตอนนั้นไปหาคุณหมอเพราะว่าเหมือนเป็นแบคทีเรียลงกระเพาะแล้วปวดท้องมากแต่ว่าคุณหมอเนี่ยมองหน้าเราแล้วก็เหมือนแบบว่าใช้มือถือเยอะหรือเปล่า ใช้มือถือตอนไม่มีแสงหรือเปล่าก็แบบแล้วมันเกี่ยวกับปวดท้องด้วยเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกคุณหมอว่าเนี่ยเห็นเหมือนมีเยื่อขาวๆอยู่ในตาเรา
ข้างขวา
ข้างข้างเนี่ยค่ะข้างขวาใช่แล้วคุณหมอว่าเนี่ยมันเกิดจากการที่เราอ่ะใช้มือถือเยอะๆ แล้วบางทีใช้ในในช่วงที่แบบแสงน้อยๆเพราะเป็นคนชอบแบบตื่นมาปุ๊บก็ไถมือถือเลยไฟยังไม่ได้เปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมคุณหมอว่าจริงๆต้องหลีกเลี่ยงพฤติกรรมนี้แต่ว่าการเป็นต้อลมมันไม่จำเป็นต้องผ่าตัดนะคะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องรักษาอะไรเพียงแต่ว่าแค่พยายามใช้มือถือให้ให้น้อยลงแต่ถามว่าจะหายไหมมันก็เป็นแล้วก็คือเป็นเลย
แล้วทำได้ไหมคะหมายถึงว่าในการแบบใช้มือถือน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยจริง
ก็พยายามจะเมื่อก่อนอ่ะตู่จะเป็นคนที่แบบทุกโพสต์ใน ไอ จี อะค่ะก็คือจะตอบคอมเมนต์ทุกคนทุกรูป ไม่ว่าจะแบบคนส่งมาซ้ำแค่ไหนตู่ก็จะตอบทุกคนตู่แค่รู้สึกว่าการตอบของเราบางทีมันอาจจะเป็นกำลังใจอะไรให้เขาก็ได้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็
จะใช้รูปไหน
ก็ตอบน้อยลงก็คือเลือกแค่ว่าถ้ารูปนี้ไม่ตอบก็ไม่ตอบเลยทุกคนแต่ถ้ารูปนี้จะตั้งใจจะตอบก็จะตอบทุกคนเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ตอบทุกรูปเหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะแล้วก็ พยายามที่ตื่นนอนมาเนี่ยก็คือเปิดม่านก่อนที่จะเล่นมือถือหมายถึงว่าให้มันมีแสงอะไรเข้ามาในห้องบ้างหรือว่าตอนกลางคืนก็จะไม่นอนเล่นโทรศัพ ก็เปิดไฟไว้ก่อน ถ้ายังเล่นโทรศัพท์อยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือจะจะแบบว่าจะไม่เล่นในที่มืดจะพยายามแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
แต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่ไม่เปลี่ยนวิธีการอ่ะแสดงว่าโอกาสที่จะเป็นหนักมันก็จะมีใช่ไหม
ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดไม่แก้ไขไม่ หรือไม่ปรับพฤติกรรมอะค่ะ มันก็อาจจะทำให้เป็นมากขึ้น ๆ จนกระทั่งมันอาจจะมา ไอ้เยื่อขาวๆเนี่ยมันอาจจะมา <tsk> เขาเรียกว่าอะไรอะ มีผลต่อการมองเห็นแล้ว อืม
แล้ว
มันก็จะลามไปเรื่อยๆ ตอนนี้มันอยู่แค่ขอบตรงเนี้ย แล้วเกิดต่อไปถ้ามันลามมาถึงตาดำอะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะทำให้ตาแห้งมากขึ้น หรือมีผลต่อการมองเห็นค่ะ
แล้วณตอนนี้รักษา
อันนี้ได้ไปเช็ค หลังจากที่แบบว่าเริ่มปรับพฤติกรรมแล้วค่ะทีนี้ได้ไปเช็คไหมคะว่ามันแบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้ไปเช็คเลย
แล้วคุณหมอแนะนำไหมคะว่าต้องรักษายังไงนะณตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่เป็นไรยังยังได้อยู่
ใช่ คุณหมอว่าไม่เป็นไรนะคะ บอกว่าการเป็นต้อลมไม่ต้องผ่าตัด แต่ต้องปรับพฤติกรรม
จริงๆรู้สึกไงว่าปีนี้เราก็ทั้งช่วงบนและช่วงล่างเป็นเออ
โดนพร้อมๆกัน
เหมือนอะไรจะสึกหรอ
คือ ตอนแรกเนี่ยก็ยังไม่ได้ ยังแบบรู้สึกว่าเออเป็นก็รักษาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนเนี้ยก็เริ่มมาเชื่อ มา มาแบบมาคิดเรื่องแบบไปถึงเรื่องเจ้ากรรมนายเวรละ แบบเออเราอาจจะเพราะป่วยบ่อยมากจริงๆ ตั้งแต่ต้นปีถึงตอนเนี้ยเข้าโรงพยาบาลมาสามรอบแล้วอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าบ่อย ก็เลยเริ่ม เริ่มรู้สึกว่าแบบเอ๊ะ เริ่มตอนเนี้ยเริ่มสวดมนต์
อืม
เริ่มแผ่เมตตา เริ่มแบบขอขมากรรมทุกอย่าง
คุณตู่ไปเช็คถึงเจ้ากรรมนายเวรเลยเหรอคะ
จริงๆมี มี
คือคิดเอาเองอะค่ะว่าแบบเอ๊ะหรือเราเป็นเพราะว่ามันหนักทุกอันเลย
อาจจะ
ก็คือคิดว่าเป็นโรคเป็นเวรโรคเวรโรคกรรมอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ที่เป็น ใช่ ใช่ค่ะ
จริงๆมันมีการเช็คกับหมอดูไหมครับผม
ยังไม่ได้เช็คเลย แต่ว่าตอนเนี้ยพอเราเริ่ม เริ่มสวดมนต์ เริ่ม เริ่มแผ่เมตตา ตู่ก็รู้สึกว่าแบบมันดีกับเราด้วยแหละ เราก็รู้สึกว่าแบบเราทำอะไรมีสมาธิขึ้น แล้วตู่ก็รู้สึกว่าตู่หลับ หลับง่ายขึ้นมาก เพราะเราสวดมนต์ก่อนนอนใช่ไหมคะ ปกติเมื่อก่อนเป็นคนนอนไม่หลับ เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่า เออ สวดมนต์แล้วเราทำไมเราหลับสนิทดีจังอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออ ก็สวดมนต์ก็ดีอะ
อะไรที่มันทำให้เราคิดว่าเป็นโรคเจ้ากรรมนายเวร
เพราะว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันเหมือนแบบ หมอชอบพูดว่าปกติอะไม่ ไม่เจอนะ เคสแบบนี้น้อยมาก
อืม
คือคนที่เกิดมาแล้วกระดูกเข่าสองชิ้นจะใหญ่ไม่เท่ากันเนี่ย มันน้อยมากเลย แล้วก็แบบแบคทีเรียที่ลงกระเพาะเนี่ยก็เป็นตัวที่คุณหมอว่าเจอยากมาก หมอไม่เจอมาหลายปีมากแล้ว อะไรแบบเนี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วทำไมมันมา
อืม
อยู่ที่เรา ใช
อืมหลังจากวันนี้พอหายแล้วเราตั้งเป้าว่าเราจะทำบุญอะไรแบบว่า
่
จะเดินสายสะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์
ใช่ค่ะ ก็เนี่ยกะว่าแบบจะต้องแบบอาจจะทำบุญที่เกี่ยวกับ เอ่อ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ โรงพยาบาลสงฆ์อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมคือหลังจากนี้ไปก็คือไม่ไม่ต้องมีอะไรที่น่ากังวล
หวังว่า <chuckles> หวังว่าเป็นเกือบจะครบแล้ว
เออ เออจริงๆก็คือไม่ใช่เป็นปีชงใช่ไหมครับหรือว่า
ไม่ชงจริงๆ ปีนี้เป็นปีที่ดีของ ของราศีของตู่ด้วยนะคะ
เออ
ก็ยังงงเห็นแบบหมอดูทุกคนก็บอกอุ๊ยดีมากเงินจะเข้าจะปังปังปังเลยถ้าเข้าโรงพยาบาลปังปังปังเลย
อย่างนี้มันเหนื่อยกับการใช้ชีวิตไหมครับที่มันผ่านมาสักครึ่งปีแรกอย่างเงี้ย
ตู่จะบอกว่าตู่ปลงก็ไม่เชิงนะ แต่ตู่รู้สึกว่าเออเป็นก็รักษาไป อย่างน้อยมันก็แบบไม่ได้แบบเป็นหนักถึงขั้นที่เราดำเนินชีวิตไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เออก็เป็นก็รักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
อืมคุณสามีให้กำลังใจยังไงบ้างครับ
เขาก็มาเฝ้าตลอด เขาก็จะให้กำลังใจเหมือนแบบ ตู่ไม่ต้องกังวลนะ เข้าโรงพยาบาลน่ะ เพราะว่าของกินรอบโรงพยาบ บาลอร่อยมากไม่ต้องห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออก็จะเป็นคน enjoy กับชีวิตในโรงพยาบาลมากเขาจะหากิจกรรมอะไรมาทำมามีไมโครเวฟเครื่องหนึ่งที่ทำได้แบบหลายเมนูมาก เราก็เลยรู้สึกเออเขาก็ enjoy เราก็รู้สึกไม่ได้ทำให้เขาลำบากอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
จะเป็นผู้ดู
ตู่ขาของห้องเรียนนะคะ